ลีทอดมันปลากายค่ะ เพราะว่าวันนี้จะทำลาบหมูกิน อยากกินอะไรแบบ เผ็ดๆแบบอะไรแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆส้มตำก็กินแบบโหกินแบบทุกอาทิตย์เลย เริ่มจะมีเบื่อเบื่อ ก็ไม่เบื่อนะ แต่ว่าเอออยากเปลี่ยนหน่อย <laughs> เปลี่ยน อาหารนิดนึง นี่ก็หมูรวนค่ะเลียวมารวน แล้วก็จะทำลาบหมูกิน ส่วนผักทุกคน ลีมีผักไม่เยอะ <coughs> ลีมีแค่เนี้ย <laughs> มีอันเนี้ย ต้นหอมไม่มี แล้วก็หนังหมูอะไรเงี้ยไม่มีเนาะ ถ้าใส่หนังหมูเนี่ยโหอร่อยมากเลย ก็อยู่ต่างประเทศเนาะ ตามมีตามเกิดค่ะทุกคน ลีจะไปงานวันเกิดเพื่อนน่ะ อีกสองสามวัน ไม่รู้ ว่าจะเอาตัวไหนดี <sighs> มันก็เริ่มหนาวแล้วนะ หาเสื้อผ้ายากมากเลย มันเริ่มเย็นๆแล้วอะ เริ่มเย็นๆแล้วอะ แล้วก็ อยู่ในบ้านมันนะคงไม่หนาวเนาะ จะใส่กระโปรงเหรอ ลีก็จะมีกระโปรงตัวเนี้ย มันจะเป็น สีแบบเข้ากับ เข้ากับฤดูใบไม้ร่วงเลย เอาถ้ำเลยอะ หรือไม่ก็ตัวนี้ก็โอเคนะ ตัวนี้ก็เข้ากับฤดูใบไม้ร่วง แล้วตัวนี้แขนมันยาว ตัวนี้แขนมันสั้น อืม สีเหลืองก็โอเค ตัวนี้ เลือกยากอะทุกคน หรือจะใส่กางเกงดี นี่มันก็ อืม ช่วงนี้เมื่อเมื่อกลางปี เมื่อช่วงซัมเมอร์ทุกคนลีอ่า ลีเอาเสื้อผ้านะ เป็นแบบสองถุงปุ๋ยแหละสองแบบ ถุงถุงเขาเรียกว่าถุงขยะถุงใหญ่ๆอ่ะ เออนั่นแหละสองถุงเลยนะทุกคนเอาไปบริจาคให้เพื่อน แล้วก็เพื่อนที่ทำงานคือเขาเป็นพวกอ่าพวกอ่า อพยพเนาะหนีสงครามมาแล้วเขามาอยู่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สถานที่พัก เขาเรียกว่าสถานที่ให้พวกที่อพยพอะมาอยู่แล้วเขาไม่มีเสื้อผ้าเขามีลูกด้วยลีก็บริจาคไป ก็นะ เข้าบ้านไม่ได้อีกแล้ว ดู ออกไปห้านาทีอ่ะเขาอยากให้ลีออกไปเล่นด้วยข้างนอกแต่อากาศมันหนาวเนาะ ลีก็ปล่อยเขาไว้แล้วเขาไม่ยอมอยู่นะนะเข้าบ้านไม่ได้น้อยใจนอนละ เออนั่นแหละเขายังชั่ว เขาเข้าออกออกไม่ไหว สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะวันนี้เดี๋ยวลีมาพูดคุยกันนะคะในหัวข้อเรื่อง ตัณหากลับแก่ตัณหากลับ แก่ตัณหากลับในที่นี้คือทุกคนอาจจะทราบความหมายในเมืองไทยนะทุกคนในเมืองไทยอ่ะ ผู้ชายคือความหมายของคำว่าตัณหากลับก็คือผู้ชายแก่ อยากกินหญ้าอ่อนหรือชอบเด็กสาวๆ ที่เมืองนอกนะทุกคน ลีไม่รู้นะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วสังคมเมืองนอกอ่ะเขาจะไม่ค่อยมีมีแต่งงานกับผู้หญิงเด็กที่เมืองนอกลีไม่รู้นะว่าแก่ตัณหากลับมันมีศัพท์คำนี้หรือเปล่า search ดูแล้วนะมันหาความหมายยากมากเพราะว่าสังคมที่เมืองนอกอ่ะที่ยุโรปอเมริกาเขาจะไม่ค่อยนิยมแต่งงานกับ ผู้หญิงรุ่นละรุ่นลูกเนาะรุ่นรุ่นแบบอายุห่างกันมากสิบปีสิบกว่าปีขึ้นไปเงี้ยจะหายากมากนะเอาประเทศนอร์เวย์นะจะเป็นเรื่องแปลกที่ผู้ชายแก่จะแต่งกับผู้หญิงรุ่นเด็กรุ่นลูกนะมันเป็นเรื่องแปลกของคนที่นี่ แต่ในบ้านเรานะมันเรื่องปกติแล้วศัพท์คำว่าตัณหากลับมันก็เลย เกิดเลยเกิดขึ้นมานะ ส่วนใหญ่แล้วคลิปที่ลีเอามาทำทุกคนมันจะเกี่ยวข้องกับตัวลีโดยตรงคือลีไม่ค่อยแอบอ้างคือไม่ค่อยที่จะ เอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าเพราะว่า เราไม่อยากขออนุญาตแล้วก็ไม่อยากแบบอะไรล่ะเออนะเอาเรื่องส่วนตัวตัวเองมาเล่าดีกว่านะเท้าความตอนที่ลีมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆอ่าตอนที่ลีมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆอ่าตอนนั้นลีก็มาอยู่ตอนอายุสามสิบสองค่ะสามสิบสองพออายุสามสิบสามก็เริ่มเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งใครเข้าไปดูคลิปลีก็จะบอกตลอดเลยว่า อ่ากับแฟนคนแรกเนาะเราอยู่ด้วยกันแค่ปีเดียวก็อยู่เป็นโสดมา สามสี่ ปีจนอายุสามสิบหกตอนนั้นลีอายุสามสิบสามถึงสามสิบหกเนี่ยสามปีกว่าๆนะเกือบสี่ปีเนี่ยลีจะอยู่ตัวคนเดียวเรามีความรู้สึกว่าคือเราเป็นคนไทยไงทุกคนเรามีความรู้สึกว่าเราแก่ที่จะหาแฟนใหม่คือเรามาอยู่ใหม่ๆเราก็จะไม่รู้ว่าคนที่นอร์เวย์อายุสามสิบเนี่ยเขาเรียกว่าอายุเริ่มต้นที่จะบรรลุนิติภาวะเริ่มต้นที่จะเป็นผู้ใหญ่คือเป็นวัยทำงานวัยหาคู่ คือที่เมืองไทยทุกคนยี่สิบ ยี่สิบห้าเกินยี่สิบห้ามาเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกกลัวๆแล้วโอ๊ยจะหาแฟนได้ไหมจะหาจะแต่งจะจะมีผอสระอัวได้ไหมอายุเกินสามสิบห้าเอ้ยยี่สิบห้า พออายุสามสิบเนี่ยถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยลืมไปได้เลยทุกคนเอ้ยแบบคือเป็นอะไรที่คิดว่ายากมากที่จะหาแฟนนะสมัยนู้นนะสมัยนี้ลีไม่รู้สมัยที่ลียังเป็นสาวๆยี่สิบสามสิบปีที่แล้วนะ ก็นะกลับมาที่นอร์เวย์พอลีอายุสามสิบหก สามสิบห้ากว่าๆนะเกือบสามสิบหก เพื่อนๆนะเพื่อนที่ทำงานงานเก่าลีก็จะยุว่าเธอต้องหาแฟนนะเธออายุอย่างนี้แต่ความคิดเราอ่ะโหสามสิบหกแล้วจะสามสิบหกแล้วจะไปหาแฟนทำไมเราแก่แล้วคิดอย่างนี้ใครจะมาเอาเรา เพื่อนที่ทำงานนะก็เลยบอกว่า เธอลีลีที่เมืองไทยไอ้ที่เมืองนอกอ่ะ สามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยกำลังวัยทำงานกำลังวัยหาคู่เลยนะเธอที่เนี่ยคำว่าแก่ไม่มี จะไม่ใช้คำว่าแก่เกินไปหรืออีแก่ไอ้แก่เขาจะไม่เรียกกันเขาจะไม่เรียกกันนะทุกคนแบบเออเสียมารยาทมากลีก็เลยก็เลยต้องนั่งหาคู่จนได้คู่ทุกวันนี้นะแล้วก็เรากลับมาที่แก่ตัณหากลับอ่าเปรียบเทียบระหว่างเมืองไทยนะคะทุกคนเมืองไทยการที่ฝรั่งแก่แต่งกับผู้หญิงไทยหรือ เขาเรียกว่าแก่ตัณหากลับเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ปกติมากแล้วที่เมืองนอกอ่ะทุกคน การที่ผู้ชายแก่ จะมีแฟนใหม่หรือหาคู่ใหม่จะแฟนเด็กเนี่ยตัดไปได้เลยคือน้อยมากที่ฝรั่งแก่วัยเกษียณจะหาฝรั่งแก่ฝรั่งรุ่นลูกด้วยกันเขาก็ไม่เอานะวัยรุ่นนอร์เวย์เนี่ยเขาก็ไม่เอาผัวแก่พูดตรงๆคืออาจจะมีแต่ว่าคือคือไม่เคยได้ยิน <laughs> คืออาจจะสังคมแคบๆลีอยู่อะไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าฝรั่งแก่ อายุคือคือเราท้าความก่อนว่าที่ประเทศนอร์เวย์ยุโรปหลายๆประเทศแต่ลียกตัวอย่างที่นอร์เวย์นะเพราะลีอยู่ที่นี่คือ การที่ผัวเมียเลิกกันหรือตายจากกันอายุประมาณบางทีเกษียณก็มีที่เลิกกันคืออยู่อยู่กันมาจนหกสิบเจ็ดสิบแล้วก็เลิกกันก็มีหรือตายจากกันก็มี มันก็เลยทำให้คน ผัวหรือไม่ก็คนที่เป็นเมียเนี่ย ต้องอยู่ตัวคนเดียวเพราะสังคมที่นอร์เวย์ลูกเต้าอ่ะทุกคนลูกเต้าแล้วเขาโตเขามีครอบครัวเขาก็แยกกันจะไปแยกกันอยู่บางคนก็อยู่ไกลกันบางคนก็ถึงอยู่ใกล้กันเขาก็ไม่ได้มาดูแลพ่อแม่เหมือนบ้านเราคือเขาจะไปส่งที่บ้านอ่าส่งไปเลี้ยงบ้านคนบ้านอ่าบ้านพักคนชราหรือไม่ก็มีพยาบาลผู้ช่วยพยาบาลมาดูแลเป็นเวลาอ่าที่บ้านนะ ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวยกตัวอย่าง เรายกตัวอย่างพ่อปู่ลีพ่อปู่ลีเนี่ยแม่ย่าน่ะเสียชีวิตตั้งแต่ปีสองพันแปดก็คือปีเดียวหนึ่งปีก่อนที่ลีจะมาอยู่ที่นอร์เวย์คือตอนที่ลีพบกับแฟนคนปัจจุบันเนี่ยคบกันได้ แม่เขาเสียประมาณ สี่ห้า ปีก่อนที่จะเจอกับลีคือพ่อปู่อยู่เป็นโสดมานานอยู่เป็นโสดมาเกือบสิบปีตอนนั้นพ่อปู่ก็อายุประมาณนะตอนนั้นพ่อปู่อายุเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนะคะเจ็ดสิบแล้วพ่อปู่ พอถึงอายุเจ็ดสิบเนี่ย คือคงเหงาค่ะทุกคนคือคนที่นอร์เวย์เนี่ยอย่างที่บอกคือ เขาไม่มี เขาเรียกว่าอะไรเพื่อนฝูงเขาก็มีครอบครัวของเขาใช่ไหมลูกหลานอย่างแฟนลีพี่น้องเขาก็แยกย้ายกันไปมีลูกมีเต้าเขาก็อยู่คนเดียวคนเดียวพ่อปู่ก็จะเหงาดังนั้นเนี่ยพ่อปู่ก็เลยมีแฟนค่ะทุกคนแฟนพ่อปู่เนี่ยก็จะรุ่นราวคราวเดียวกันพ่อปู่คือคือเขาเป็นคนนอร์เวย์ใช่ไหมเขาก็คงไม่เอาแฟนเด็กก็คงลูกลูกเต้าก็คงแบบแอนตี้คือ คือแฟนลีก็คงเคยเล่าให้ฟังว่าโอ้ถ้าพ่อปู่ไปคว้าเด็กมาเป็นเมียนะโอ้โหคือโกรธกันทั้งบ้านคือพ่อปู่เนี่ยก็เลยเอาอ่าไปเจอกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวสมัยวัยรุ่นเนาะก็อยู่ไม่ไกลกันก็ต่างคนต่างเสียแฟนเสียอะไรเงี้ยก็เลยมาเจอกันก็คบกันการที่เขาคบกันน่ะแฟนลีก็บอกนะพ่อปู่ แกชอบท่องเที่ยวแกชอบไปนู่นไปนี่ คนเดียวอ่าแล้วแกเหงาแกก็เลยอยากมีเพื่อนการที่ฝรั่งอายุมากนะทุกคนอายุมากแล้วหาแฟนเนี่ย คือมันเป็นเรื่องปกติ คือลีอยากจะบอกว่าการที่ฝรั่งฝรั่งแก่นะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ คืออยู่ตัวคนเดียวเกษียณแล้วอยู่ตัวคนเดียวเขาเหงาแล้วเขาจะไปหาแฟนใหม่คือตอนนั้นอายุบางคนหกสิบเจ็ดสิบอย่างพ่อปู่อย่างเงี้ยไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนแก่ตัณหากลับไม่ใช่คือไอ้แก่ตัณหากลับหรือผู้หญิงก็เหมือนกันนะโหคนไทยอาจจะเป็นคิดว่าเออไปเรื่องขยะแขยงแก่แล้ว การมีเซ็กมันไม่ใช่เรื่องของคนแก่หรืออ่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย อ่าแต่จริงๆแล้วอ่ะฝรั่งอ่ะมันถือเขาถือว่าเป็นเรื่องปกตินะการที่จะหาเนื้อคู่หาแฟนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องบนเตียงขึ้นเข้ามาอย่างเดียวคือการ support กันการดูแลซึ่งกันและกันยามแก่การไปไหนมาไหนด้วยกันไปนั่ง coffee ร้านกาแฟด้วยกัน ไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปปีนเขาปีนเขา hiking activity ด้วยกันคือนั่นก็คือเป็นความสุขของเขาเพราะว่าอย่างที่บอกคือคนนอร์เวย์ยามแก่มันเปล่าเปลี่ยวนะอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครมา ลูกเต้าไม่มาเลี้ยงนะเขาก็จะหากิจกรรมของเขาเองแต่การที่จะทำคนเดียวบางครั้งมันก็อาจจะดูเหงาๆไปเขาก็จะหาเพื่อนหาอะไรเงี้ยมาพ่อปู่ลีทุกวันนี้ก็ไม่ได้อยู่กับแฟนคนนี้นะเขาก็อยู่บ้านไม่ไกลกันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันที่ออสโลนะเขาก็เวลาไปไหนมาไหนทีเขาก็เออไปด้วยกันนัดเจอกันอะไรอย่างนี้คือไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องเซ็กนะที่ที่เมืองนอกแต่ที่เมืองไทยเนี่ยคือไอ้แก่ตัณหากลับนี่คือความคิดคือโอ้โหมันแก่แล้วมันยังอย่างผู้หญิงแก่ก็เหมือนกันทุกคนไม่ใช่เฉพาะผู้ชายผู้หญิงแก่เหมือนกันถ้าถ้าจะมีแฟนเนี่ย ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องน่าเกลียดนะที่นอร์เวย์ถ้าจะหาแฟนแก่รุ่นเดียวกันแต่ถ้าผู้หญิงแก่ไปหาแฟนเด็กนี่ลีลีไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยเห็นนะที่นอร์เวย์ส่วนใหญ่ก็จะไปต่างประเทศนะคน นอร์เวย์ผู้หญิงแก่เนี่ยถ้าอยากจะหาแฟนเด็กคงต้องไปต่างประเทศค่ะไม่ใช่ไม่ใช่ที่นอร์เวย์เนาะไม่ค่อยได้เห็นค่ะเนี่ยค่ะทุกคนลีมาเล่าให้ฟังว่าเออ อ่า คนแก่ที่นอร์เวย์จะอายุเท่าไหร่อ่ะคือไม่จำกัดนะคะทุกคน คือ ที่นอร์เวย์นะทุกคน การที่จะหาเนื้อคู่หาแฟนหาทุกอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะความสุขใส่ตัวน่ะไม่จำเป็นอ่าคือเขาไม่สนใจนะว่าจะอายุเท่าไหร่ คือคนแก่ก็หาได้คืออย่างผู้หญิงไทยหลายๆคนเนาะที่อยู่เมืองไทยอ่ะ อายุแก่ฝรั่งอ่ะเขาไปหาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่สนใจนะว่าอายุห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยบางคนเขาก็ชอบแบบนั้นคือรุ่นราวคราวเดียวกันเขาจะไม่มาสนใจ อุ้ยแก่แล้วอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้คิดเฉพาะเรื่องเซ็กอย่างเดียวคือเขาคิดเรื่องความเป็นดูแลคือเขาอยากให้เอาใจใส่ดูแลกันยามแก่แค่นั้นเองเนาะ ค่ะทุกคนลีมาเล่าให้ฟังอีกแล้ววันนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกการรับชมของเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับลีคลิปหน้าเหมือนเดิมค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ